จริงๆ มันมีชุกชุมเหรอคะ
ครับผม
เห็ดโคนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เทือกเขาบรรทัดมันมีมากแค่ไหนเหรอคะ ช่วงไหนบ้างที่เขาหากันคะ
แต่ปีนี้ก็หลายช่วงเหมือนกัน
มันความชื้นมันทำให้แบบมันมีเยอะเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วชาวบ้านเขาหากันเยอะไหมคะ
เยอะ
เขาได้กันเยอะไหม
แต่พื้นที่บ้านตากก็ได้เยอะครับผม
ได้เยอะเนาะ
ครับ ผม อย่างก็มาได้แถวนี้ผมก็เลยมาดู
เออ ก็เลยมาดู
ครับ
ว้าย ไหนดูดิ ดูดิคะ
มันเล็กแล้ว ก็เหยียบเยอะนะ นิ่ม ก่อนก็เดินเหยียบ มันก็เลยหัก นี่เป็นก่อน
ไม่มีตุ้งนั้นว่านุ่งไหน มันเป็นอ่าวอยู่เรื่อยเนาะ
แรกเลย เดี๋ยวผมต้นตามนั้นได้เลย
ได้ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวต่อช่วย
เดี๋ยวไม่มาก็ได้
นี่ เดี๋ยวเก็บให้ดูหน่อย โอ้ มีไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวหา เดี๋ยวหา โชคดีแล้ว เดี๋ยวมีอีกนั่นค่ะ นั่นเลย เดี๋ยวต้องหาไม้เขี่ย
เดี๋ยวใบไม้ก็ได้
เนี่ยค่ะเนาะ พี่
นี่แบบนี้ครับ
ค่ะ ยังมีเลยนะว่า ตาด้านนู้นค่ะ ต่างเอาเลย ต้องใช้ไม้เขี่ยค่ะ ที่ฟาดตีนฟาดมือ อ๋อ ไอ้ยอ งามเนาะ อ๋อ นี่
เอ็นดูหลานแต่จริงว่าเก่งนะ
แล้วนี่ไปหาไหนอะคะ
มันไปหาในป่าค่ะ
ได้เยอะไหม
ค่ะ แต่ว่าได้มาแล้ว 2 โล ถึงไอ้นี่เพิ่งได้วันเย็นค่ะ
โอ้ มากเลยค่ะช่วงนี้
ค่ะ ช่วงนี้ก็ได้ค่ะลุย อะไรเดี๋ยวกลางน้อยเห็น
คะ
จะเลี้ยวในป่า
หาในป่า เยอะเออคะป้าวันนี้
ได้สัก 1,000 เหลือบาทค่ะ
ได้รับแต่ได้เลยนะคะ
1,000 เหลือบาทค่ะ ไม่เหลือ
โอ้ โลเท่าไหร่อะคะ
โล 200 ก็ยัง
ดอกตูม 200
100 ก็ยัง
ค่ะ เออ มากเลยนะว่างี้นะ ขายได้เท่าใดแล้ว
ก็ได้แต่มึง 2,000 จ้ะ
อ๋อ แค่ 2-3 วันนี้นะ ค่ะ งาม งาม เดี๋ยวนะ
มึงไม่หยุดนี่ ไปไม่หยุด
เออ เออ ดี